ครับ คลิปนี้ยังอยู่กับการแต่งหน้าให้เรา เฮ็ดผิว นะครับขั้นตอนแรกผมจะเก็บ สิวเก็บนี่ก่อน ครับลบไป ครับประมาณนี้คร่าวๆ รวม layer อันนี้ copy ใหม่ มาอันนึงเก็บไว้แต่เบิ่งเป็นตัวอย่างแล้วก็มา run ให้ action เฮ็ดผิวเบื้องต้น เก็บได้ประมาณนี้ ถ้าไม่พอใจเราก็เข้าไปปรับแก้ใหม่ <coughs> จังตัวนี้เขาดี เข้ามาที่เบลอ เพิ่มความเบลอให้มันนิดนึง อันนี้คือเรา copy ไว้กับเบิ่ง layer นี่ลบทิ้ง merge layer มาใหม่ตัวหนึ่งครับ กด Ctrl Alt Shift E merge มาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปรับโครงหน้า มาปรับโครงหน้ากัน ส่วนตัวนี้คือเฮ็ดปาก อันนี้คือจมูก หูดัง อันนี้คือตา มันจะแยกเป็นซ้ายขวาฝั่งนี้สิเป็นตาซ้าย ตัวนี้คือตาซ้ายทั้งหมดฝั่งนี้ จะแยกเป็นซ้ายเป็นขวา อันนี้คือปรับโครงหน้า อันนี้ยืนหน้าผาก อันนี้ยืดข้าง อันนี้ปรับ ข้างเลี้ยว อันนี้ปรับทั้งหน้า ประมาณนี้ พอโอเค เนี่ยปรับแล้วก็สิประมาณนี้ ตัวนี้เขาสิบ่ต้องปรับหลายเอาแค่นิดๆเพราะคันปรับหลายเดี๋ยวหน้านางแบบสิเปลี่ยนแรงโพด มีนัดตัวนี้มีหลายอันนึงครับลองเล่นเบิ่งตัวนี้ผมจะใส่ ผมจะเฮ็ดตาเพิ่ม เฮ็ดตาเพิ่ม เพิ่มความคม คมขึ้นตัวนี้ครับ sharp กดไปที่ layer สีดำ กด brush เปลี่ยนเป็นสีขาว ชึบ ก็คมขึ้น คมขึ้น ตัวนี้จะเป็นสีขาว ตาขาว ก็ไปคลิก layer สีดำของเราให้มีแมสสีดำแล้ว กด brush สีขาวแล้วก็ระบายไป ระบายในส่วนสีขาว <coughs> ข้างบนนี่ก็จะเป็นสีดำ ใส่ไปเลย เพิ่มลดได้นะครับ เพิ่มลด opacity ได้ แต่ตอนนี้ผมบ่เพิ่ม ผมจะไปลด <coughs> ลดรวมทีเดียว ฮึบ ครับ ฮึบ มันโดดโพด เอาเลยที่มันลด ลง เอานิดเดียวพอ ผมแห้งมันก็ดิ มันที่โดดโพด มันที่แข็งโพด อันนี้ผมจะเฮ็ด เพิ่ม หน้าเนียน เนียนขึ้นอีกนิดนึง โดย อย่างนี้ <coughs> Surface Blur Surface Blur <coughs> โอ้ยอะไรแต่ ปลั๊กอินมันก็จะสร้างแมสขึ้นให้เลย หน้าที่ดำเราคลิกคือเราคลิกปัดสีขาว ความแข็งความแห้งความคอยเหลือก็ได้ครับ ปรับเอา opacity แต่นี่ผมจะเอารอยเต็มเลย เดี๋ยวค่อยปรับทีหลังก็ได้ ระบายให้ทั่ว จึ๊บ ก็จะเนียนขึ้นอีก แต่ข้อเสียภาพ มันอาจจะแบนไปนิดนึง จะไปมีความรู้เรื่อง dodge burn กับเพิ่มเงาเพิ่มนั่นตรงสันจมูกตรง อะไรขึ้นไปอีก เนี่ยอันนี้คือภาพ ยังไม่ทำอันนี้คือทำแล้ว กับประมาณนี้ครับ ลองเอาไปปรับใส่กันเบิ่ง